12อุ้ยเชื่อคุณ12 13แล้วเอาดิ14มาไหมเอาโอ้โห14แต่เป็น free spin นะผม free spin มาดิเอ้ย free spin เข้า3ตัวไหมโอ้โห เอา โอเคกราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมก็อยู่ผมเฮียทองแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอยู่หน้าเว็บไซต์ Lucky829 นะครับผมใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคนี่มีทุนมา 1,599 บาทนะผมก็เดี๋ยวผมจะซื้อ future ไปที่ 1,500 บาทเลยนะครับผมจัดไป ก็ Buffalo Win เนี่ยผมก็จะแจกให้ผมหรือเปล่านะครับผมโอเคสบายครับผม Lucky829 นะครับผมทุกคนไป มา ลุ้นกันนะครับผมมันจะมาให้ผมหรือเปล่านะครับโอ เคมาเหลือ7รอบพี่หรือน้อยอย่างวะ ความชิบหายจะมาเยือนแล้วนะครับผมณบัดนี้อู้หูยโอ้มาดิเช็ดเข้มาวะ สวยหุย เอ้า ก็มาดิเพื่อนโอเค256 บาทนะครับผมจะไปดิพวก ก็ทุกคนนะ ผมจะทำให้ดูว่า มันจะแตกแบบไหนนะผมใครที่ยังไม่เคยดูนะเนี่ยเห็นปะ Buffalo จงมา มอ จัดไปครับผมเคยเห็นชาวบ้านเขาเรียกวัวปะต้องเรียกกันนะครับผม มอนะครับผมถ้าอยากได้หมาก็ต้อง เห่านะครับผมโอเค มาครับผมคูณ9เช็ดลูมา900นะครับผมทุกคนเฮ้ยไม่ใช่1,800 บาทนะครับทุกคน ใครที่ เข้าใหม่กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะผมมีเทคนิคอะไรดีๆแนะนำให้ผมเล่นได้นะครับผม คอมเมนต์มาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับผม เกจับไป9มาว่ะ11มาไหมพวกว้าว สวยบัว12เอ้ยเชื่อคุณ12 13แล้ว เอาดิ14มาไหมเอาโห14แต่เป็น free spin นะผม free spin มาดิเอ้ย free spin เข้า3ตัวไหมโอ้โห เอา อ๋อ เช็ดแค่ free spin เข้านะครับผมเห็นไหม3ตัวเนี่ยเอามันเข้าตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับทุกคน โอ้โหบวกไป10รอบแล้วอ๋อดิคูณ16แล้วนะ โหแตกหมื่นชัวร์เชื่อผมดิ สาธุ <laughs> พูดทีไรไม่ค่อยแตกนะครับผมจัดไป ครับผมว้าไปที่ช่องเมนนะครับผมใครที่อยากใส่เดี่ยวนะครับผมอยากใส่เดี่ยวเกมนี้แตกดีแบบนี้นะขึ้นอยู่ที่เว็บด้วยนะครับผมพูดเยอะไม่ได้เฮีย โอเคคูณ20นะครับผม สวย เชดมาว่ะ760นะครับผมจัดไป8ปั๊บปั๊บ7ปึ๊บปึ๊บ6ปึ๊บปั๊บปั๊บมาโอ้โห อยากดีดทุกคน มาได้อ๋อ10มาสวยคูณ20นะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นปะ จะบวกแค่นี้ไม่ได้นะเพื่อนโอเคเคได้ต่ออยู่นะทุกคน โอ้โห เหลือ4รอบเองว่ะ คิดแล้วก็เศร้า คิดแล้วก็เศร้าสวยม้ามาว่ะ ม้ามาว่ะ ขี้กอบกอบ <laughs> เชียได้อยู่นะโอเค 1,100นะครับผม โอ้โห หมดได้เข้าไหนฟรีเกมโอ้ย มาอีกสักรอบนี่คือบันเทิงเลยนะครับผมรู้จักปะคำว่าบันเทิงอ่ะเอ้ยอย่าเงียบเดี๋ยวพวกโอ้โห โหทุกคน 4,300โอเคได้อยู่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอกดตัดเศษนะ กดสูตรแป๊บนี่ปิดเปิดเทอร์โบนะผมจัดไป ขอเหลือสัก 4,000 4,000ผมถอนเลยนะ มีทุนมาเท่าไหร่1,000 กว่าบาทนะทุกคน 1,599 ได้กำไรอยู่นะ แล้วผมสวย ต่อไปดิโอ้โห28จัดไป จัดไป จัดไปจัดไป มา3รอบสุดท้าย2รอบสุดท้าย ไม่มาเลิกนะครับผม สุดท้ายจริงๆโอเคทุกคน โอเคครับทุกคนก็ผมขอลาไปเท่านี้แล้วกันนะผมใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมว่าอยู่ที่ช่องคอมเมนต์นะผมทักไปกันได้ครับผมแอดมินตอบไวมากนะครับผมทุกคนก็LUCKY829 นะครับผม ไปเล่นกันได้นะครับผมทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ